2ตัวนี้คู่2ตัวนี้ผมมองว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งแต่ผมมองว่าเป็นตัวเสริมมากกว่าที่จะเป็นตัว damage หลักถึงบาวมายากล ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมขอฝากร้านเจมโคร้านเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมสะดวกสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะผมสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไปเติมกับร้านเจมโคเป็นครั้งแรกจะได้รับส่วนลด 10% หากใครที่สนใจนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะผม เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผมก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีอยู่ที่หน้าต่างของ ID Elsa อีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้ผมจะมา ไขข้อสงสัยแล้วก็แนะนำสำหรับคนที่มีทางด้านของแสงมืด2ตัวนี้นะผมซึ่งเป็นแสงมืดที่ได้รับการ ทำเป็น9ดาวนะผมทำ9ดาวย้อนหลังนั่นเองแล้วก็มาในธีมฮาโลวีนด้วยนะผมสำหรับ2ตัวนี้ว่าควรอัพเป็น9ดาวดีไหมหรือว่าใช้ร่าง hyper ดีกว่านะผมสำหรับ2ตัวนี้เป็น Ranger ที่สามารถอัปเกรดเป็น9ดาวล่าสุดในเดือนนี้นะผมแล้วก็ความเก่งกาจก็หลายคนก็คงจะรู้แล้วนะผมว่า2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆแล้วก็ได้รับ buff มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับตัวของบาวไมโกนกับตัวของโคนี่สล็อต มาเริ่มกันที่โคนี่สล็อตกันก่อนเลยนะผม ว่าควรปั้นเป็น9ดาวไหมส่วนตัวผมมองว่าตัวของโคนี่สล็อตอัปเกรดเป็นทางล่างของ9ดาวไม่ผิดนะผมใครที่อยากอัพก็แล้วแต่ความชอบเลยส่วนตัวผมก็จะปั้นเป็น9ดาวเหมือนกันเพราะว่าความสวยงามและก็ skill ที่ค่อนข้างที่ดีอยู่แล้วนะผมถึงไม่ใช่เป็นตัว damage แต่ตัวของมันมี summon ที่ค่อนข้างที่จะป่วนไม่ว่าจะแบบ ต้าน item หรือว่าอะไรก็ค่อนข้างที่ดีเลยสำหรับตัวของโคนี่สล็อต ข้อเสียจะติดตรงที่ว่าเปราะบางแล้วก็ตายง่ายเพราะว่าเป็นสายไหวพริบ สายไหวพริบก็ค่อนข้างที่ตายง่ายอยู่แล้วยิ่งเป็นตัวที่ไม่มี damage เป็นตัวป่วนแบบนี้อาจจะโดนเป่าโดยเจสสิก้านิโคเมนเซอร์หรือว่าตัวของบาวล็อกค่อนข้างที่ง่ายนะผมแต่ตัวนี้มีข้อดีคือมี summon มี summon แล้วก็มี stun ด้วยนะผม จุดยืนของตัวนี้ยืนจุดที่390ค่อนข้างที่ยืนไกลมากๆแล้วก็ยืนกลุ่มหลังนะผมสำหรับตัวนี้ ก็ถือว่าใช้งานในระดับหนึ่งเลยนะผมสำหรับตัวนี้ ก็สำหรับตัวของโคนี่สล็อตก็ค่อนข้างที่ใช้งานดีอยู่แล้วบวกกับการอัปเกรดเป็นทางด้านของ9ดาว skill ก็จะดูดีขึ้นในระดับหนึ่งคือจะได้ความสามารถทางด้านของ9ดาวมาด้วยนะผมส่วนตัวผมมองว่าความสามารถที่ดีที่สุดน่าจะเป็นทางด้านของสร้างร่างโคลนสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ป่วนอยู่แล้วแล้วก็ป่วนหนักมากสำหรับตัวของโคนี่สล็อตไม่ว่าจะเป็น summon ที่แบบ เดินได้นะผมแล้วก็มี stun ด้วยถ้าปล่อยตัวทีละ2ตัวก็จะได้ combo ความสามารถทางแร่หนืด2ตัวด้วยนะผมสำหรับตัวนี้ก็ อีกเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะผมสำหรับคนที่มีทางด้านของโคนี่สล็อต ผมมองว่าตัวนี้ทำเป็น9ดาว max ก็ได้หรือว่าใครจะอัพเป็น9ดาวปกติก็ได้นะผมส่วนตัวผมมองว่าตัวนี้ใช้งานดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่ป่วนมา แบบยาวนานพอสมควรเลยนะผมสำหรับตัวนี้ skill คร่าวๆของโคนี่สล็อตก็คือเพิ่มพลังโจมตี 300% 10 วิเพิ่มอัตราแม่นยำทักษะ 30% 10 วิเพิ่มอัตราแม่นยำ ปกติอีก 30% 10 วิ skill นี้ก็ถือว่าเป็น skill buff พลังโจมตีแล้วก็ buff ตีปกติแล้วก็ buff แม่นยำทักษะด้วยนะผมยิ่ง buff ให้ตัวเองยิ่ง summon แม่นมากกว่าเดิมนะผม skill ที่2เป็นทางด้านของยกเลิกอมตะฮันเชิญนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักชะงักนี่ตามเลเวลผมไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ว่าถ้าอัปเกรดทางล่างของ9ดาวแล้ว summon ระยะของ summon กับตัวของการ stun ของ summon จะเปลี่ยนไหมหรือว่าจะนับกันยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะผมสำหรับข้อมูลตรงนี้ก็คร่าวๆแล้วการอัญเชิญ summon ของโคนี่สล็อตค่อนข้างที่จะนานนะผม จะปรับระยะเวลาการใช้ทักษะชะงัก จาก 12 เมื่ออัปเกรดเป็น 9 ดาวนี่นะผมก็มีเขียนไว้ตรงนี้ด้วยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะผมสำหรับโคนี่สล็อตเดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีที่ stage หลักนะผมอีกตัวหนึ่งไปทางด้านของบาวเมโกนสำหรับตัวนี้ผมมองว่าดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนพอสมควรเลยนะผมสำหรับ การผลักกระเด็นของตัวของบาวเมโกน สำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่ดีในระดับหนึ่งแล้วก็เห็น top ตำนานใช้กันค่อนข้างที่เยอะเห็นตั้งแต่ลีกเพชรยันลีกตำนานเลยนะผมสำหรับตัวนี้ แต่ติดปัญหาตรงที่แร่ใช้ค่อนข้างที่เยอะมากๆถ้าย้อนกลับไปซีซั่น2แร่พอๆกับมงเลยนะผม คือกวน damage ดีแล้วก็ติดปัญหาตรงที่แร่เยอะเฉยๆนะผมสำหรับตัวนี้ skill ที่1ของบาวเมโกนนะผมคือยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย 4,000 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็โจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะผม skill นี้จะคล้ายๆกับอาม่าแล้วก็เป็น skill ที่ cooldown ค่อนข้างที่ต่ำ cooldown แค่3วินาทีเองนะผมก็จะเห็น skill นี้ใช้ค่อนข้างที่บ่อยแล้วก็บวกกับตัวของบาวเมโกนเป็นความสามารถทางด้านของ ตัวหนืดตอนนี้เทรนตัวหนืดค่อนข้างที่จะมาแรงผมแล้วก็เห็นการใช้ค่อนข้างที่เยอะ ส่วนแร่หนืดไม่ใช่ว่าไม่ดีนะผมส่วนตัวผมมองว่าการปรับ rate ของแร่หนืดกับตัวหนืดมันค่อนข้างที่สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้มาอย่างยาวนานแล้วนะผมเดี๋ยวก็จะเป็นเทรนแร่หนืดเดี๋ยวก็เป็นเทรนตัวหนืดนะผมก็สลับกันไปสำหรับ skill 2ของบาวไมโกนคือการเพิ่มพลังชีวิต 500% 10 วิเพิ่มการต้านทักษะ 50% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 80% สำหรับ skill ตรงนี้เพิ่มพลังชีวิต 500% คือ การฮิวเลือดปกติคือเพิ่มปุ๊บเพิ่มให้เต็มปั๊บเลยนะผมคือ 500% อ่ะแล้วก็อีก skill หนึ่งคือฟื้นฟูพลังชีวิต 80% ต่อเนื่องคือ skill heal เรื่อยๆนะผมอ่ะถึงจะโดนตีแล้วก็ skill นี้ heal ก็เลือดจะกลับมาเต็มเหมือนเดิมเต็มร้อยเหมือนเดิมเลยนะผมอ่ะทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่ยืนถึกมากๆแล้วก็มีการ buff ต้าน skill สำหรับสายพลังด้วย ตัวนี้ยิ่งเป็นตัวที่มีพลังชีวิตค่อนข้างที่สูงยิ่งยืนได้นานนะผมอ่ะตัวนี้ บวกกับความสามารถ9ดาวตรงนี้เป็นทางด้านของสร้างร่างโคลนอ่ะก็ถ้าสร้างออกมา2ตัวก็จะติด combo ความสามารถตัวหนึ่ง2ตัวเลยนะผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่มองว่าปั้น max ได้อ่ะสำหรับคนที่มีนะผมอ่ะสามารถปั้น max ได้แล้วก็อัปเกรดเป็นทางล่างของ9ดาวได้เพราะว่าตัวนี้ได้รับ buff มาหลังจากที่ผมเห็นการปรับอะไรเล็กๆน้อยๆตัวนี้ยืนถึกมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่แบบตายยากอยู่แล้วนะผมอ่ะ จุดยืนของตัวนี้จะกักไว้นิดนึงคือยืนจุด90ถือว่าเป็นตัวชนได้แต่ถ้า combo กับโคนี่สล็อตจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับ summon ตรงนั้นหรือว่าใครที่มีบาวอนูบิสอยู่แล้วอ่ะก็จะ combo กันยิ่งกว่านี้นะผมอ่ะ ก็สำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่เยอะอยู่แล้วนะผมอ่ะเลือดเยอะอยู่แล้วเวลารอทักษะ skill 1ไม่ปกติก็ ตั้งแต่ที่ผมบอกไปนะผมอ่ะ cooldown skill 1 3วิถ้าเป็นร่าง9ดาวก็ออกแบบค่อนข้างที่สวยงามเลยนะผมเป็นธีมของฮาโลวีนอ่ะเดี๋ยวไปรีวิวกันที่ stat หลักกันเลยนะผมสำหรับโคนี่สล็อตกับบาวมายากลว่าปัจจุบัน damage เป็นยังไงแล้วก็ความสามารถใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ด่าน396กันเลยซึ่งเป็นด่านบอสที่ค่อนข้างที่ถึกพอสมควรเลยนะผมอ่ะมารีวิวกันที่ตัวของโคนี่สล็อตก่อนนะผมสำหรับตานี้ว่า summon ของมันยังป่วนอยู่ไหมหรือว่า summon ของมันเปราะบางเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะผมสำหรับตัวของโคนี่สล็อตอ่ะ ก็ใครที่มีอยู่สำหรับ2ตัวนี้ก็สามารถปั้นมาใช้ได้นะผมสำหรับทางด้านของ9ดาวอ่ะมาดูกันนะผมสำหรับโคนี่สล็อต เปิดมาก็เป็น buff เลยนะผมอ่ะนี่ก็จะมี summon เดินไป summon ผมมองว่าค่อนข้างที่เดินเร็วกว่าดูบิสแล้วก็ไม่มีการแบบ โดนขัดโดนอะไรนะผมอ่ะสำหรับตัวนี้ก็มองว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะผม stun ค่อนข้างที่จะนานอ่ะ ถึง cooldown skill summon จะนานแต่ถ้านับกับ แบบ การ stun กับการเรียก summon แล้วมันค่อนข้างที่ดูดีในระดับหนึ่งเลยนะผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวป่วนที่ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะผมครับ ตัวของโคนี่สล็อตอ่ะ summon ที่เรียกออกมามันมี damage นะผมแต่เป็น damage ของกายภาพอ่ะผมมองว่าตัวนี้อ่ะถือว่าใช้งานแบบ ยาวๆได้เลยนะผมครับตัวของโคนี่สล็อตอ่ะ ก็คร่าวๆแล้วเป็นตัวป่วนที่ดีมากๆ ในระดับหนึ่งเลยนะผมสำหรับโคนี่สล็อตอ่ะเห็นไหมผมอ่ะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวป่วนอ่ะใครที่ปั้นมาแล้วก็มีตัว damage อย่างแอมิเลียที่ได้มาจากเดือนที่แล้วหรือว่าเป็นตัวทางด้านของเลมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเสริมทีมที่อยู่ใน ระดับสูงเลยนะผมอ่ะแล้วก็เป็นตัวที่ป่วนหนักมากอ่ะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพลิกเกมได้ อีกหนึ่งตัวเลยนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะ ก็ แค่นี้ก่อนละกันนะผมสำหรับตัวของโคนี่สล็อตต่อไปเราจะมารีวิวทางด้านของบาวมายากลกันนะผมว่าตัวของบาวมายากลปัจจุบันมันถึงยังไงนะผมอ่ะรีวิวแค่140เดี๋ยวก็จะมารีวิวกันให้ดูนะผมเดี๋ยวรอดูคลิปกันได้นะผมสำหรับ ID หลักผมอาจจะปั้น max มารีวิวก็ได้เพราะว่า ผมค่อนข้างที่สนใจในเรื่องของแบบการผลักนะผมแล้วก็การขัดจังหวะ skill ของบาวมายากลค่อนข้างที่ดูดีมากๆแต่ตัวของบาวมายากลผมแนะนำว่าใครที่ไม่มีชุดฮาโลวีนช่องกลางหรือว่าไม่มีกระดิ่งอ่ะก็ต้องหาเกียร์ประยุกต์ใส่ผมมองว่ามันจะแบบแปลกไปนิดนึงนะผมอ่ะเลเวล140 damage อยู่ที่จึกนึงนะผมอ่ะถือว่าหนักในระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นตัวชนด้วยแล้วก็ตัวนี้ cooldown skill ต่ำด้วยแล้วก็เป็นตัวที่แบบขัดจังหวะได้ดีมากๆนะผมอ่ะก็จะเห็นหลายๆคนใส่เกียร์ทางด้านของอาตาโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมสำหรับตัวนี้ผมมองว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่แล้วนะผมหลังจากที่ได้รับ buff มานะผมอ่ะตัวนี้ตอนที่มันมาแรกๆนะผมอ่ะหลายคนก็คาดหวังไว้สูงนะผมแต่ตัวของมัน คล้ายๆกับตัวของหุ่นเบสบอลเลยนะผมอ่ะตอนที่มาใหม่ๆคือมันไม่ค่อยเก่งอ่ะ หลังจากนั้นมาประมาณนึงนะผมมันก็ได้รับ buff จากตัวเกมทำให้มันยืนถึกขึ้นแล้วก็ยืนต้านในแบบหมู่ damage ของธาตุมืดธาตุแสงได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะผมอ่ะสำหรับบาวไมโกนถ้าปั้นมาเป็นตัวแรกผมมองว่า ใช้งานได้อยู่นะผมแต่มันจะติดปัญหาตรงที่ว่า ตัวชนโคลาโบมันดีกว่าตัวแสงมืดเยอะแล้วก็ปั้นง่ายกว่าด้วยนะผมอ่ะทางที่ดีผมแนะนำว่าให้ไปปั้นทางด้านของเจสสิก้าเนโครเมนเซอร์หรือว่าบาวล็อกจะดีกว่านี้หรือว่าใครที่จะปั้นตัวธาตุมืดในเดือนนี้ก็ได้นะผมสำหรับ ตัวของไว้อ่ะผมมองว่าไว้ก็รอให้มันได้รับ buff ผมว่ามันก็อาจจะเก่งขึ้นในระดับหนึ่งพอสมควรเลยนะผมสำหรับตัวของไว้อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวย้อนหลัง2ตัวนี้นะผมซึ่งเป็นธาตุมืดที่ได้รับ การอัปเกรดเป็นทางด้านของ9ดาวผมมองว่า ตัวนี้2ตัวนี้อ่ะคู่2ตัวนี้ผมมองว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งแต่ผมมองว่าเป็นตัวเสริมมากกว่าที่จะเป็นตัว damage หลักถึงบาวไมโกนจะมี damage ถึง 4,000% แต่ติดปัญหาตรงที่ตัวนี้ damage skill หนักก็จริงแต่ปัญหาอยู่ที่พลังโจมตีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ไม่เหมือนตัว damage อย่างตัวของไวพิปเจสสิก้าเนโครเมเซอร์กับตัวของบาวล็อกอ่ะมาดูกัน top ตำนานก่อนก็มาดูกันที่ top ตำนานนะผมว่าเขายังใช้กันอยู่ไหมสำหรับ2ตัวนี้ว่าทีมไหนนะผมอ่ะมาดูกันว่าทีมไหนที่ปั้นเป็น9ดาวบ้างสำหรับ2ตัวนี้ ก็ทีมคนแรกนะผมอ่ะมาดูทีมคนแรกเลยละกันนะผมสำหรับทีมแรกก็จะเห็นได้ว่าเขาใส่เกียร์โดนแน่นอนของทักษะให้กับบาวมายากลนะผมอ่ะซึ่งเป็นตัวที่ขัดจังหวะทีมได้ค่อนข้างที่จะดีนะผมแล้วก็เป็นตัวที่ จะบอกว่าคืออันดับต้นๆของตัวเกมผมก็กล้าพูดนะผมอ่ะสำหรับทีม2อ่ะทีมนี้ไม่ใช้โคนี่สล็อตนะผมอ่ะไม่ใช่ว่าโคนี่สล็อตไม่เก่งแต่มันทับทางกันอย่างเช่นตัว stun เขาใช้เป็นทางด้านของบากิอ่ะบวกกับตัว reset ก็มี2ตัว สำหรับทีมนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่ครบเครื่องอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีมนึงนะผมว่าเขาได้ใช้สล็อตไหมอ่ะ ก็สำหรับโคนี่สล็อตหลายคนอาจจะไม่ทำนะผมแต่บางทีมก็อาจจะทำแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าตัวของสล็อตจะเน้นหนักไปทางด้านของเกมเล่นเองซะส่วนใหญ่นะผมอ่ะทีมนี้ใช้ทางด้านของบาวเมกลแต่ใช้ทางด้านของล่าง hyper นะผมอ่ะมาดูกันว่าทีม 1ทีม2ใช้ไหมอ่ะสำหรับตัวของโทนี่สล็อตเขาก็ปั้น max อยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช้นะผมอ่ะสำหรับทีมนี้ไม่ได้ใช้สำหรับ ทีมนี้ไม่ได้ใช้โคนี่สล็อตนะผมอ่ะก็ ประมาณนี้ละกันคร่าวๆก็ ประมาณนี้สำหรับตัวบาวมีกลค่อนข้างที่ได้รับ buff มาเยอะกว่าโคนี่สล็อตนิดนึงนะผมอ่ะทำให้ ทีมหลายทีมค่อนข้างที่เลือกไปทางด้านของบาวเมกลเพราะว่า stun ส่วนใหญ่เขาจะเอามาจากมากี่9ดาวกันนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ